Yeah เที่ยงคืนแล้วมือยังท้ายจอส่องแสงใสหน้าฟีดวิ่งวนรูปคนมากมาย แต่มันดูลาหัวใจนิ่งแต่นิ้วไม่ยอมพักเลยสักคราไหลไหลมา แต่ใจมันไม่เคยได้ค่ากล่องข้อความเด้งขึ้นอีกครั้งเหนื่อยแต่ก็ตอบเสียงแจ้งเตือนสักทุกนาทีมันดังอยู่รอบหัวเตียงมือแต่หน้าจอส่องลงจากกว่าดวงดาวร่างกายอ่อนแต่สมองยังไม่กล้ากดติดข่าว ยิ่งเลื่อนยิ่งว่างเปล่าในหน้า timeline หัวใจเริ่มสั่นไหวแบบไร้ reason อยากปิดทุกสัญญาณให้เหลือแค่เสียงตอนให้โลกทั้งออนไลน์เงียบลงสักหน คืนนี้ขอปิดหน้าจอขอพักสายตาจากแสงนีออน Let me log off from the noise ให้เหลือแค่ลมหายใจผ่อนขอวางหัวใจลงก่อนจากฝุ่นข้อมูลที่พามัว อยากฟังเสียงข้างในตัวมากกว่าเสียง notification คืนนี้ขอปิดหน้าจอขอลบเกลื่อนคลั่ง comparison Let me slow down my mind ในจังหวะใจที่ค่อยได้ผ่อนโลกยังหมุนไปเหมือนเดิมแต่ฉันขอหยุดสักตอน just to feel I'm real and warm ไม่ใช่แค่ภาพบนจอ Yeah. ตอนเช้ารถไฟคนแน่นทุกคันแต่ตาไม่สบตา แต่ละคนก็มองจ้องเหมือนโลกทั้งใบอยู่ตรงนั้นนะเสียงหัวเราะผ่าน story สั้นๆแค่สิบห้าวินาที แต่ในดวงตาตัวจริงๆกลับมีรอยล้าวโดยที่มองไม่ดี เมื่อกลางวันกับโต๊ะของกลม แต่เมื่อจับ the screen บทสนทนาถูก interrupt ในเสียง message ดังกว่าจริง รูปที่โพสดู perfect life แต่ใจใครปวดไม่มีใครรู้ ฉันเริ่มกลัวว่าความรู้สึกจริงๆจะค่อยๆเลือนหายไปกับฟีดที่เลื่อนดู คิดถึงวันที่โลกช้ากว่านี้เดินฟ้าไม่ต้องถ่ายคลิปยิ้มให้กันจริงๆ ไม่ต้อง hashtag อยากลองปิดสัญญาณดูลองหายใจให้จริงให้เรื่องของเราในใจไม่ต้องถูกฟิลเตอร์คืนนี้ขอปิดหน้าจอขอพักสายตาจากแสงนีออน Let me log off from the noise ให้เหลือแค่ลมหายใจผ่อนขอวางหัวใจลงก่อนจากฝุ่นข้อมูลที่พร่ามัวอยากฟังเสียงข้างในตัวมากกว่าเสียง notification คืนนี้ขอปิดหน้าจอขอลบคลื่นคลั่ง comparison Let me slow down my mind ในจังหวะใจที่ค่อยๆผ่อนโลกยังหมุนไปเหมือนเดิมแต่ฉันขอหยุดสักตอน just to feel I'm real and warm ไม่ใช่แค่ภาพบนจอ Yeah, yeah, yeah. คืนแล้วคืนเล่าฉันนั่งอยู่หน้าหน้าจอสีฟ้า Scroll up, scroll down ในอัลกอริทึมหลากใจพาดูชีวิตคนอื่นเหมือนหนังที่เล่นซ้ำๆปลอดแต่ยังแต่เปลี่ยนแอก็เติมน้ำตาในถ้อยคำ Check your like ยอดวิวและเพื่อเทียบค่ากับตัวเอง Voice ในหัวและเริ่มดังว่าเราไม่พอทั้งที่หายใจอยู่ตรงนี้เอง Group chat ดังทั้งคืนเรื่องดราม่าที่ไม่เกี่ยวกับฉันแต่หัวใจกลับปั๊บมาแบกจนสมองสั่นใจไหลมันไหลไม่หยุด clock หมุนเร็วเกินไปฉันเริ่มถามตัวเองเบาๆว่าใจจริงต้องการอะไรอยากเดินย้อนออกจากห้องมืดที่มีแต่แสงจอไปสู่อากาศที่เมื่อเบปล่อยกระแสในสมองให้ค่อยๆคอคืนนี้เลยแต่ airplane mode ให้คืนเงียบทั้งคืน ให้หัวใจ reboot ใหม่จากพื้น Baby 就在该来来，Baby 这你都拍到白的配点น้อยใช้แล้วคือแค่ลงคายใช้พอจะได้ยงก็จะวันจะเป็นความรักแต่ครั้งแม่จำใช้เดินสามารถถึงก็เรามองคอย ที่ฉันเป็นหน้าจอเธอก็พักแสแต่แสนี้ แล้วก็ฟอมหัวรักตรงนี้เป็นสิวหายใจผมเมื่อเทมาคนทันทีเปลี่ยนไม่ได้เอาโทษเธอน่ะพาเรามัวอยากฟังเสียงข้างแค่เพื่อชักการนำน้อยเราไปคำฉันดูไม่เข้ากดหน้าจางใจรู้ไหมวันนี้พอกับตาไม่กินที่เลยในหัวใจในใจในเพื่อนเจดำเล็กในก็เลยลงพักจอจะคว้าจะใช้ ข้างในนั้นไม่กันแน่แต่อยู่ที่ฟ้าใจเตือนฉัน
Tôi không với chiếc em.